ยืดหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอ ขอเตรียมก่อน คือจะมีคนถาม
ใช่ใช่เดี๋ยวมีคนถามจะตอบปกติเลย
อ๋อ โอเคค่ะ
พร้อมไหม
โอเค พี่ตาลครับ อ่า พี่ตาลก่อน อ่า พี่ตาลเล่าย้อนนิดนึงพี่ว่าตอนนั้นที่เราไปเข้า เอ่อ ร่วมธุรกิจกับทางบริษัทตอนนั้นมันเริ่มได้ยังไง
เอ่อ คิดว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ น่าจะได้ทราบจากใน เอ่อ สื่อต่าง ๆ แล้วนะคะว่า ธุรกิจเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเริ่มมาจากการที่ทุก ทุกคนนะคะ ก็คือเข้ามาเรียนคอร์สเรียนออนไลน์นะคะ ก็คือจะมีเป็นหลักสิบที่ทุกคนก็พอจะรู้อยู่แล้วเนาะว่า เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด อะค่ะ เอ่อ แต่ว่าตอนเข้าไปเนี่ยเรา เราตั้งใจว่าอยากจะไปเรียนขายของออนไลน์จริง ๆ ซึ่งการขายของออนไลน์อะค่ะ มันก็คือภาพมันก็ค่อนข้างกว้างเนาะว่า เขาก็จะบอกว่าถ้าคุณมีสินค้าอะไรก็ตาม หรือคุณอยากจะทำ เอ่อ สร้างเพจในการขายสินค้า หรือว่าธุรกิจของตัวเองเนี่ย ให้เข้าไปเรียนใน ในส่วนนี้ค่ะ
อืม ต ตอนนั้นคือลักษณะเหตุผลอะไรเราถึงได้เชื่อเขาอะครับ แบบ เฮ้ย มันดูน่ามั่นใจหรือยังไงครับ
มันจะมี เขาเรียกว่าตัวอย่าง เขาจะเอาตัวอย่างของคนที่เคยประสบความสำเร็จอะค่ะ มา มาพูดให้เราเชื่อ ก็จะมีตัวอย่างว่าคนนี้อดีตเคยติดลบ อดีตเคย เอ่อ มีต้นทุนที่ไม่มาก หรือว่าตัวอย่างของคนสูงอายุที่ก็ยังสามารถทำธุรกิจเนี้ยแล้วประสบความสำเร็จได้
อืม
ซึ่งเอาจริง ๆ อะค่ะ ส คิดว่าช่วงที่มันเป็นช่วงที่บูมที่สุดเลย ก็คือเป็นช่วงโควิด ซึ่งช่วงนั้นน่ะค่ะ
อืม
หลาย ๆ คนน่ะ ก็คืออาจจะไม่ได้มีงานทำ หรือว่าธุรกิจอาจจะถูกปิดตัว หรือว่าอาจจะต้อง อ่า work from home อยู่ที่บ้าน แล้วหลาย ๆ คนเนี่ยก็คือเล่น เล่นโทรศัพท์อยู่ที่บ้าน อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าเห็นในส่วนของ Ad โฆษณาอันเนี้ยเยอะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนที่เข้าไปเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเข้าไปเรียนเพื่อ เพื่อมาพลิกชีวิตอะไรขนาดนั้น แต่ด้วยความที่เราอยากลอง
อืม
เราอยากรู้ว่า เอ๊ะ มันทำได้จริงเหรอ แล้วมันก็จะมีคำ คำวลีสวย ๆ อะไรหลาย ๆ อย่างอะนะคะ ที่ เอ่อ อาจารย์หรือโคชเนี่ยเขาก็จะพูด ซึ่งเราก็แค่รู้สึกว่า เออ เดี๋ยวเราลองดูก็ได้ เงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนเริ่มต้นน่ะก็ไม่ได้แบบเปิดบิลใหญ่อะไรนะคะ ก็คือเริ่มต้นจากบิลกลางก่อน
อืม อืม ของพี่มันทะยานไปถึงขั้นไหนครับพี่?
<chuckles> ทะยานเหรอคะ ก็คือทะยานไปตำแหน่งที่ เอ่อ มี เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวก็ขึ้นไปแบบหลาย หลายระดับเหมือนกันน่ะค่ะแต่ว่ามันด้วยความที่ว่าเราอะ
อืม
อย่างที่แจ้งอะเนาะว่ามันเป็นช่วงโควิด แล้ว คนมันเหมือนกับว่าหาโอกาส หาช่องทาง หาอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นช่วงที่คนเนี่ยเข้ามาเยอะมากๆแล้วพอเราเข้าไปช่วงนั้นพอดี
อืม
มันก็เลยเหมือนมีคนนะคะที่เขาเชื่อเหมือนเราอะแล้วก็เข้ามาในในในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ ตำแหน่งเราก็เลยแบบเหมือนขึ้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 น
อืม
ยอดขายมันก็ขึ้นตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า
เออ
เออ มันก็ทำได้จริง ๆ นะ แต่ว่าต้องต้องยอมรับค่ะว่าถามว่ามันมีความเอ๊ะไหม มันมันมีนะคะ มันมีตลอดเลย มันจะรู้สึกว่า อืม เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่ขายของออนไลน์ตรงๆอะค่ะ มันคือการที่เขาอะให้ให้เราพาคนมาเข้าเรียน แล้วมันจะมีคนน่ะพูดพูดต่อ
อืม
ว่าเอ่อมาขายของกับเราสิ คือเอาตรงๆ เขาจะใช้คำว่าเขามีระบบที่ดี
อืม
คำว่าระบบอะค่ะ มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของ System หรือแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ของบริษัทนี้นะคะคำว่าระบบเนี่ยต้องใช้คำว่าทั้งองค์กรเลย ระบบก็คือระบบแม่ทีม ระบบครู ระบบโค้ช
อืม
ระบบพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม
พูดง่ายๆก็คือสมมติว่าเนี่ยพาซูซี่มาเป็นนักเรียนหนึ่งคน เขาก็จะบอกว่าไม่ต้องสอนซูซี่เองนะ
อืม
เดี๋ยวให้ซูซี่อะเข้าไปในซูม แล้วเดี๋ยวจะมีคนน่ะเขาอะมามาพูด
อืม
แล้วก็คือลูกตาลไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
เดี๋ยวจะมีคนคนช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วด้วยความมันมันเหมือนกับมันเป็นอุปทานหมู่ <laughs> เนาะ
อืม
ก็คือคนมันก็จะมีแบบว่าเข้ามาแบบเป็นหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเฮ้ยมันมีแบบธุรกิจนี้มันดีจริงๆนะฉันน่ะมีรายได้เดือนละล้านจากที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถามว่ามันมีคนที่ทำได้จริงไหมต้องบอก
อืม อืม
ตามตรงนะคะว่ามันมันมีค่ะแต่มันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันน้อยมาก
อืม
มันมันน้อยมากๆค่ะแล้วก็มันก็ไม่ได้ได้ตลอดมันไม่ได้ได้ตลอดอันเนี้ยกล้าการันตีว่ามันไม่ได้ได้ตลอด
อืม
แล้วแล้วตอนไหนครับที่ที่เรามาคิดว่ามันไม่น่าใช่แล้วอะไรเงี้ยเราเราไปดีกว่าเราทำไม่อยากจะโกหกคนอื่นแล้วหรือว่าอะไร
ต้องสารภาพว่าในขณะที่ยังทำอยู่อะค่ะตันตันจริงๆตัน active อยู่ได้ประมาณประมาณปีกว่าแต่ว่าช่วงที่เราเนี่ยมีมีรายได้จริงๆเนี่ยมันจะอยู่ช่วงประมาณ สามสี่ เดือนสี่ สี่เดือนแรก สี่ห้า เดือนแรกประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
ถามว่าช่วงไหนมันก็มันเป็นช่วงที่เราเริ่มเริ่มรู้สึกว่ากระบวนการอ่ะมันทำให้เราละอายใจอ่ะ
อืม
กระบวนการในการที่ชักจูงคนเข้ามาค่ะเราเรารู้สึกว่ามันเอ๊ะแล้วเรารู้สึกว่าเราเราเราต้องโกหกอ่ะเราต้องไปพูดอะไรที่มันไม่จริงกับ
อืม
กับคนที่เราจะนำพาเขาเข้ามาค่ะ
อืม
แต่ถามว่าตอนแรกทำไมถึงตัดสินใจที่จะทำอ่ะต้องต้องพูดนะคะว่าหลายๆคนก็คือไม่รู้
อืม
ไม่รู้จริงๆเพราะเราเชื่อจริงๆถามว่าในวันนั้นที่เราตัดสินใจทำอ่ะเราเชื่อไหมเรามีความแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันโอเคนะไหมเราเรารู้สึกจริงๆค่ะแต่พออย่างที่บอกค่ะว่ามันมีกระบวนการบางอย่างอย่างเช่นที่บอกว่ากระบวนการหน้าม้ากระบวนการที่เราทราบมาว่าเขามีทีมหลังบ้านที่จะไปคอยแบบสกัด เอ่อเพจที่พูดความจริงหรือเพจเขาจะใช้คำว่าเขาจะไม่ยอมรับคำความจริงเขาจะบอกว่ามันเป็นเรื่องเรื่องลบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีเขาจะพูดว่ามีให้ทุกคนไปช่วยกัน report หรือว่าให้อ่าเขาจะพูดว่ามันมีทีมงานในการลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่ามันมีใครสักคนนะคะตั้งคำถามอาทิเช่น ขายไม่ได้เลยทำไมขายไม่ได้แล้วคืออย่างที่บอกค่ะว่ามันจะมีกลุ่มไลน์เนาะซึ่งเอาไว้สื่อสารกันในองค์กรองค์กรที่หมายถึงในทีมนะคะเพราะว่าถ้าสื่อสารองค์กรใหญ่เนี่ยมันจะคนเยอะมากเพราะว่าอย่างที่ทราบว่ารหัสตัวแทนตอนนี้ไปหกแสนกว่าแล้วแต่มันก็จะเป็นกลุ่มไลน์เล็กๆย่อยๆเนี่ยถ้ามันมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยตั้งคำถามหรือมีความสงสัยหรือมีความรู้สึกว่า ทำไมมันเป็นแบบนี้แบบนั้นล่ะ มันมันจะไม่ได้รับคำอธิบายอะค่ะ
อืม
เขาจะใช้คำว่าเราไม่มี mindset ที่ดี
อืม
เราไม่มี mindset ของผู้ประกอบการเราไม่มี mindset ของการเป็นผู้นำ
อืม
แล้วเขาก็จะดีดคนที่คิดต่างออก อีกเรื่องหนึ่งที่เริ่มรู้สึกว่ามันมันมันไม่โอเคละมันไปต่อไม่ได้เนื่องจากคำที่เขาใช้ในการ ชักชวนให้เราเข้ามา ทำธุรกิจอะนะคะคือบอกว่า เป็นการเปิดลงลงทุนครั้งเดียว
อืม
แต่อันที่จริงแล้วค่ะมันมันไม่ใช่
อืม
ต้องบอกก่อนว่าถามว่าเขาบังคับไหมเนี่ยเขาไม่ได้บังคับนะคะ
อืม
แต่เขา กดดัน
อืม
ยิ่งคุณมีตำแหน่งสูง คุณยิ่งต้องเป็นต้นแบบ
อืม
คิดว่าวันนี้อันเนี้ยที่พูดเนี่ยทุกคนอาจจะได้อยู่ดูอยู่นะคะแม่ทีม
อืม
ถ้าสิ่งที่ตันพูดออกไปไม่เป็นเรื่องจริงเรามานั่งคุยกันได้นะคะ
อืม คำว่ากดดันเนี่ยครับคือมัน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 แรงขนาดไหนมันกระทบขนาดไหนครับ
อาทิเช่นอย่างเช่นเดือนที่มีโปรโมชั่น
อืม
คือยอดขายค่ะมันจะถูก เอ่อเขาเรียกว่า ตัดจบแล้วเริ่มใหม่ทุกๆเดือนซึ่งเข้าใจได้ในการทำธุรกิจก็คือตัดยอดตัดยอดก็คือทำทำใหม่ทุกเดือน
อืม
แต่ละเดือนเนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นเอาไว้อ่าเขาเรียกอะไรเอาไว้ดึงดูดคน
อืม
ถามว่าการมีโปรโมชั่นผิดไหมไม่ได้ผิดนะคะ มันไม่ได้ผิด แต่เขาจะบอกว่า เนี่ย เดือนนี้มีโปรโมชั่นทริปท่องเที่ยว ไปฝรั่งเศสสมมติ
อืม
ซูซี่ ถ้าซูซี่ไม่เปิดอ่ะลูกทีมซูซี่ก็จะไม่เปิดนะเราต้องไปเที่ยวด้วยกัน
อ่า
เขาจะใช้คำว่าเราต้องมีภาพความสำเร็จ
อ่า
เขาพูดว่าภาพจะลากบ้านลากรถ
อืม จะเป็นภาพปลอมๆก็ก็ก็ไม่ติด
ภาพปลอมๆก็ไม่ติดเพราะว่าบางอย่างที่เขาถ่ายรูปโชว์อะจริงๆบางอย่างก็
มีสโลแกนด้วยนะ
สโลแกน
สโลแกนว่า
รายชื่อคือรายได้
รายชื่อคือรายได้
ค่ะ
รายชื่อละเท่าไหร่นะฮะ
ก็แล้วแต่ใช่ไหมแตกต่างกันไปอะ
อันที่จริงรายชื่อค่ะมันมันแล้วแต่มันแล้วแต่ว่าต้นทุนแล้วมาหารจำนวนที่ได้เข้ามาเนี่ยมันเท่าไหร่สมมติว่าลงไป
อืม อืม
หนึ่งพัน บาทแล้วชื่อเข้ามาสองชื่อมันก็ชื่อละห้าร้อยใช่ไหมสมมติเอาอย่างเงี้ยอันนั้นมันจะดูงงไปสมมติว่าลงทุนไป
อืม
หนึ่งหมื่น บาท
อืม
แต่มีรายชื่อเข้ามาเนี่ยสองชื่อเท่ากับต้นทุนชื่อละ ห้าพัน ถูกไหมคะ
อืมๆ
อืม
อ่าแต่ถ้าสมมติว่าลงไป หนึ่งหมื่น บาทแล้วมีชื่อเข้ามาสิบชื่อต้นทุนมันก็จะต่อรายชื่อก็จะถูกลงซึ่งพอบริษัทอะค่ะเขาทำแบบเนี้ยกระบวนการเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะโหมกระหน่ำยิงแอด
อืม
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 ดังนั้นน่ะการที่จะได้รายชื่อเข้ามาค่ะมันไม่ได้ง่าย
อืม
อืม
คนก็จะเริ่มรู้จักมากขึ้น
อืม
ว่าอ๋อมันมีอย่างนี้บางคนก็บอกว่าอ๋อพี่รู้จักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วอย่างที่พูดอะค่ะว่าเรารู้สึกตะขิดตะขวงใจอยู่อยู่อยู่ตลอดเวลาว่าเราไปบอกเขาว่ามันมีคอร์สออนไลน์
อืม
แต่เรารู้อยู่แก่ใจอะค่ะว่าวัตถุประสงค์มันคืออะไร
อืม
อืม
แต่เขามักจะใช้คำว่ามันเป็นกุศโลบายนะ
อืม
อา
เราจะนำความสำเร็จไปให้เขาซึ่งอันที่จริงนะคะต้องบอกเลยว่าช่วงแรกที่ทำอะเราคิดนะว่าด้วยความที่เราอะทำแล้วมันได้
อา
อืม
ถามว่าได้เนี่ยด้วยความที่ว่าเราอะเหมือนกับว่าเราโพสต์ลง Facebook ของตัวเองแล้วด้วยความใช้คือมันเป็นเครดิตของตัวเองแหละคนที่รู้จักอะค่ะเขาก็จะเชื่อว่าอุ้ยลูกตาลก็ทำหรองั้นมันก็น่าจะดีซึ่งตอนแรกเราได้จริงๆนะไม่
อืม
อืม
โกหกมันได้จริงๆค่ะ
อืม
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 แต่ว่ามันมันเขาเรียกว่าอะไรอะอ่ะถามต่อไป
คือมันได้มาด้วยความไม่สบายใจ
ที่ออกไป สื่อช่องใหญ่ๆอะค่ะอยาก
อือฮึ
อืม
จะพูดมากเมื่อกี้ลืมพูดอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่เราจะเห็นในรายการอย่างเช่นพูดได้ไหมอะ
พูดเลยหรือเปล่า
อายุน้อย
<laughs> พูดได้ไหม
อืม
อา ชื่อช่องเอ่อ
ค่ะ
อ่าสื่อช่องหนึ่ง
ชื่อชื่อชื่อ
ค่ะ
ช่องหนึ่ง
รวม ๆก็ได้อา
หลายช่องหลายช่องเลยนะคะเอ่อเป็นเป็นสื่อที่เชื่อถือได้เราเข้าใจว่าเขาไปซื้อเวลาสื่อเข้าใจค่ะ
อืม อืม
แต่สิ่งที่มันทำให้เรารับทราบว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริงอะค่ะเพราะว่าคนในครอบครัวเราอะเขาทำแล้วเขาไปออกทีวีแล้ว
อืม
อืม
คือเราอะทราบชีวิตเขาทุกมุมทุกจุด
อืม
อืม
แต่สิ่งที่สื่อออกไปในโซเชียลนั้น
อา
เขานำชีวิตของเขานำรูปเอ่อวิดีโอของพ่อแม่ของลูกแล้วก็เล่าชีวิตว่ามันพลิกชีวิตยังไงอะค่ะ
อืม อืม อืม
อืม
จากจากโอ้โฮลำบากมากตอนนี้พลิกชีวิตคือไปนั่งเล่าเป็นแบบเป็นหลักเป็นการเอาวิดีโอของครอบครัวไปประกอบ
อืม อืม
ซึ่งเรารู้เราเราเราดูแล้วเราก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ใช่
อืม อาต้องใช้คำนี้เลยค่ะว่ารู้อยู่แก่ใจ
อันนี้คือ ใช่ อันนี้คือคือคือหลอกลวงนะคะ มัน
อา
อืม
ปลอม มันโกหกซูซี่กล้ายืนยันได้ว่าสื่อที่ออกไปอะค่ะไม่จริง อันนี้ที่ซูซี่เห็นนะคะ
อา
แล้วซูซี่อยากจะถามเอ่อทางผู้บริหารว่า มีอะไรที่จริงบ้าง
อืม
หมายถึงรายการนั้นใช่ไหมคะ
ก็คือรายการนั้นนะคะใช่ใช่เขาไปซื้อรายการทีวีอะค่ะ
อ่า
อ่า
ก็คือจะเล่าว่าแบบชีวิตยากลำบากพลิกชีวิต จะนำชีวิตส่วนตัวเนี่ยมาเล่าในรายการ
อ่า
ค่ะ แล้วเราก็จะเห็นบอสบอสของเขาเหล่านั้นเนี่ยทำเช่นเดียวกัน
อ่า
อ๋อ
ว่าแบบอาจจะขายแซนด์วิชบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จนมันทำให้เราฉุกใจว่า อ่าแล้วบอสเหล่านั้นน่ะ แล้วคนอื่นๆที่ออกรายการน่ะ อะไรคือเรื่องจริงบ้าง
อืม
อันนี้สำอันนี้สำคัญ
อันนี้ขอขออนุญาตออกตัวเลยค่ะ
มาก
เนื่องจากว่าเป็นหนึ่งในคนที่เอ่อเคยได้รับเอ่อมอบหมายให้ไปออกรายการนะคะจริงๆที่ออกมาพูดอะค่ะจริงๆอยากจะรับผิดชอบด้วย
อืม
เพราะว่าเราเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเขาเนี่ย
อืม
อ่านำไปใช้เป็น
เครื่องมือ
เครื่องมือแล้วก็เครดิตในการนำพาคนเข้ามา
อ่า
อย่างที่ถ้าทุกท่านได้ดูในรายการนะคะ เขาจะมีการนำโปรไฟล์โปรไฟล์ของแต่ละแต่ละคนเนี่ย เอาเพื่อมาให้มัน touch ใจใครสักคน อย่างเช่นถ้าสมมติว่ามีคนสูงอายุเข้ามาเขาก็จะหาคนที่มีแบบสูงอายุเนี่ยไปพูด ให้คนที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนฉันเลยอะงั้นอย่างนี้ฉันก็น่าจะทำได้สิ ดังนั้นนะคะคำถามที่สังคมตั้งขึ้นมาว่าทำไมโง่ทำไมโลภทำไมทำไมแบบไปเชื่ออะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่ามันเป็นกระบวนการที่คล้ายๆสะกดจิตหมู่เลยนะคะ อันนี้ไม่เกินจริง
อืม
เขาทำเป็นกระบวนการเนาะ
ในมุมมุมของคุณลูกตาลเองอะค่ะตอนแรกที่บอกว่าเริ่มเริ่มเอะใจเนาะแต่ว่าในช่วงนั้นนะคะก่อนก่อนที่ที่เราทำแล้วเราได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือบรรดาดาราพรีเซนเตอร์อะไรที่เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
มันมันมีส่วนช่วยให้ทำให้คุณตาลเชื่อด้วยไหมคะ
อันที่จริงต้องบอกว่าตอนที่ตันเข้ามาเนี่ยยังไม่มีดาราพรีเซนเตอร์เลย
อืม
แต่ว่าในระหว่างที่ตันอยู่แล้วยังไม่ได้ออกมาค่ะ ก็จะมีอ่าดาราพิธีกรท่านหนึ่งเข้ามาเป็นผู้บริหาร ซึ่งตอนนั้นเราก็ยิ่งรู้สึกว่า โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ บริษัทอ่ะสามารถไปอ่านำแบบพิธีกรเบอร์ต้นของประเทศเลยนะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าตรงนี้แหละเราก็จะสามารถนำเรื่องนี้ไปเป็นความมั่นใจให้กับคนในในทีมเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอนว่ามันมันมีการใช้เครดิตตรงนี้ในการสร้างความน่าเชื่อถือค่ะ
พี่ตาลแล้วอย่าง
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่แบบว่าแต่ละคนก็ออกมาบอกว่าเหมือนกับตัวเองจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัท
ที่มันมีการล่อนหนังสือออกมาอะไรเงี้ย
ต้องบอกว่าตันเชื่อว่ามีอ่าดาราที่เขาไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องของการรับผลประโยชน์ในส่วนของการขายสินค้าหรือการกระจายทีมอะค่ะจริงๆ
อืม อืม
แต่ว่ามีท่านอื่นที่เกี่ยวไหมต้องขออนุญาตตอบว่าตันไม่ทราบเลยจริงๆ
อืม
แต่ว่าถามว่าดาราที่เขามาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเขารับค่าตัวแล้วเขาพูดโฆษณาสินค้าตันมองว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้
อืม
แล้วตันเชื่อว่าถามว่าเขาไม่รู้จริงๆไหมตันเชื่อว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่เขาไม่รู้เพราะอย่างที่เมื่อกี้ได้มีการพูดไปในรายการว่าเขามีทีมลบคอมเมนต์เขามีทีม report page อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
พี่ตาลนะอย่างเอ่อย้อนกลับไปที่พิธีกรชื่อดังหน่อยตอนนั้นคือเขาประกาศเองเลยนะว่าเนี่ยคือหนึ่งในทีมผู้บริหาร
ใช่ค่ะ
อื อืม ซึ่งมันขัดแย้งกับโพสต์ที่ทาง เอ่อ บริษัทออกมาชี้แจงเมื่อวานไหมครับว่า สาม คนนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ บอส สาม ท่านหลังที่เป็นบอสดารา
อืม
อันเนี้ยอย่างที่บอกค่ะว่าตอนนั้นตันออกมาแล้ว
อืม อื
เลยไม่ทราบ
อืม
ม
บทบาทหน้าที่ scope การทำงานของบอสดาราทั้ง สาม ท่านนี้เลย
อืม
คิดว่าการที่ดาราหรือว่าพิธีกรอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ย
ครับ
เข้ามาร่วมเข้ามาโปรโมทเข้ามาอะไรเงี้ย มีส่วนสำคัญไหมครับที่จะทำให้ประชาชนเชื่อแล้วก็เข้ามาลงทุน
อืม
มีส่วน มีส่วนมากค่ะแน่นอน แล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะพิธีกรดารานะคะอะเขาเห็นใครที่มีโปรไฟล์ดีๆ นักธุรกิจ
อืม
หรือใครก็ตามอะค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งตัวเล็ก ๆ อย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ด้วยก็ด้วยเหตุผลนี้แหละครับ ก็เลยถามคุณลูกตาลว่า
ค่ะ
คิดว่าถ้าเขาจะมาบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเขาสามารถอ้างแบบนั้นได้ไหม
หมายถึงคนไหน กัน
บอส
หมายถึงอ่าบ
บอสทุกคนนะครับ
หลาย ๆ คนที่เริ่มเคลื่อนไหวว่า
รวม
ต้องบอกว่าบอสต้องบอกว่าบอสเยอะมากเลย
ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่ละ
เอาสามบอสที่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ณ ตอนนี้แล้วกันว่าแบบ
แต่แอบมีข้อสงสัยอยู่นะว่า
ผิด
อัน
ไม่
หวัง
นี้ต้องถาม
ไม่ใช่บอสแต่ว่ารับเงินเดือนทุกเดือนแบบเนี้ยค่ะ
อ้าวเหรอ ร เขารับเงินเดือนใช่ไหม?
ใช่ๆ ก็เมื่อกี้อย่างที่เราเห็นแถลงข่าวอะค่ะ
อืม
ก็คือเขาแจ้งว่าเขาเป็นแบบเหมือนมารับเป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าก็รับเงินเดือนปกติทุกเดือนแล้วก็ออกสื่อ
อืม
Social ว่าตัวเองเป็นบอสมาบริหารตรงเนี้ยค่ะก็อยากให้อยากให้ตามกันต่อไปอะค่ะเพราะว่าคนที่เขามีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ศรัทธาของประชาชนน่ะค่ะแล้วมาทำแบบเนี้ยคือ
อืม
มัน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 ฉ้อมันเหมือนฉ้อโกงไหมเลยไหมอะค่ะอันนี้ต้องตามต่อด้วยอะค่ะ
อืม
คน
อืมชบ
อืม
คนที่ยังไม่ได้ออกมาพูดหรือว่าออกมาชี้แจงอะไรนั่นก็คือคุณพอลนะอยากอยากฝากอะไรถึง
ชบ
อืม
เขาบ้างไหมครับณณทุกวันนี้ขยับเดินหน้าอีกนิดนึงได้ไหม
สองหนึ่งเก้าโอเค
เอาได้ได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนเลยละกันนะคะว่า
อา
เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้มีโอกาสได้เห็นโพสต์นั้น
อืม
นะคะ เนื่องจากว่าส่วนตัวเนี่ยถูกบล็อกไปแล้ว
อืม
แต่ไม่ได้ถูกบล็อกจากเหตุการณ์นี้นะคะ
อืม
ถูกบล็อกมาสักพักแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ได้เป็นคนเดียวที่ถูกบล็อก
อืม
มีตัวแทนจำหน่ายระดับสูงหลายคนนะคะ ถูกบล็อก ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ย อ่า มีการเขียน แต่มีคนโพสต์เอาแคปมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเออบอกว่าอยากทำไมถึงไม่มาคุยกัน ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว ไม่มีช่องทางในการติดต่อที่จะให้คุยได้อะค่ะ
อืม
อืม
อือฮึ
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ในเรื่องของระบบระดับสื่อสารที่เป็นแค่หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ การสื่อสารในองค์กรนะคะ ยังไม่ยอมรับความเห็นต่างเลยอะ
อืม
แล้วระดับแบบตัวตัวมันจะไปสื่อสารยังไงอะคะ
อืม
แล้วก็มูลค่าความเสียหายอะค่ะ มัน มันเยอะมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่ามัน
อืม
มัน หก ปีแล้วอะ แล้วมีคนที่ ที่ ที่โดนแบบเนี้ยค่ะ หลักแสนหลักล้านนะต่อครอบครัวค่ะ แล้วเวลาเงินมันโอนเข้าบัญชีอะค่ะ มันก็เข้าบัญชีของแม่ทีมโดยตรงเลย มันเป็นมูลค่าที่แบบเยอะมากๆ
อืม
แล้วก็ เอ่อ ฝากถึงบอสพอลอะค่ะ ที่เขาบอกว่าสินค้าเขาอะค่ะ เป็น เป็นอันดับหนึ่งขายในออนไลน์อะค่ะ อยาก อยากจะถามว่าแพลตฟอร์มไหนอะค่ะ แล้วก็ยอดขายเนี่ยที่ได้เยอะ ๆ อะค่ะ พันล้าน หมื่นล้าน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นยอดขายของ ของสินค้า หรือเป็นยอดเงินที่เข้ามา แล้วกลุ่มลูกค้า target group ของคุณคือใคร แล้วเงินที่เข้าไปในระบบอะค่ะ แล้วคุณแจ้งว่าคุณมีของที่พร้อมที่จะเบิกได้ตลอดเวลา ถ้า ถ้าแม่ แม่ทีมนะคะ กดเบิกของมาพร้อมกันเงี้ย ส่ง ส่งเลยได้ไหม ค่ะแล้วก็ของที่ส่งมาไม่ครบเนี่ย
อืม
อย่างซูซี่โดนเองนะคะ ของส่งมาไม่ครบ ก็คือได้ของแค่นิดเดียว
อืม
แล้วก็ระบบมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือจะเปลี่ยนตัวเลขไปเรื่อยๆ ซึ่งนั่นคือหมายความว่าคนที่ลงเงินเข้าไปอะค่ะ
อืม
เขาจะ control อะไรไม่ได้เลย
อืม
ก็อยากจะถามเหมือนกันว่า เงินที่เข้าไปเยอะๆอะค่ะ มันไปอยู่ตรงไหน อยากจะถามบอสพอลมากตรงเนี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็อยากอยากพูดเรื่องหนึ่งนะคะ คืออยากจะเคลียร์ตัวเองเลยว่าไม่ได้มีเจตนาอยากจะมาทำร้ายหรือทำลายใคร
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าไม่อยากออกสื่อมากๆ เพราะว่าเราเราทราบดีค่ะว่าถ้าเราออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรบ้าง ทัวร์จะลงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ได้อยากออกสื่อ
อืม
ไม่ได้หิวแสงนะคะ ไม่ได้อยากดัง
อืม
จริงๆ ไม่ไม่ได้อยากทำ
อืม อืม
แล้วก็อีกน่าจะเป็นเหตุผลเดียวกันค่ะกับที่เลิกทำเพราะว่าเราเราเห็นความเดือดร้อนของคนที่เข้ามาตันเองในขณะที่ยังปฏิบัติหน้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะได้แบบต้องมีรับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี บนเวที
อืม
เรารู้สึกว่าเราต้องไป enroll คนไปไปพูด motivate คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราเรารู้สึกว่าถ้าเราจะสำเร็จในธุรกิจนี้ได้อะคุณต้องโกหกให้เก่งอะ
อืม
อืม
คุณต้องคุณต้องคุณคุณหรือหรือคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าสิ่งที่คุณพูดอยู่มันกำลังไม่จริงอ่ะอันนี้ตันก็ไม่รู้นะคะเราอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรที่มันต่างกันแต่อาจจะเป็นคนคิดลบก็ได้ไม่เป็นไรแต่แค่ตันแค่รู้สึกว่ามันมันไม่ใช่สำหรับเราอะค่ะตันอาจจะผิดเองก็ได้นะตันอาจจะเป็นคนคิดไม่ดีก็ได้แต่แค่อยากจะบอกว่าที่ตันออกมาวันเนี้ยตันไม่ได้อยากจะมาทำร้ายหรือทำทำทำร้ายหรือทำลายใครเลยแต่มันมีกลุ่มผู้เสียหายอะค่ะซึ่งเขาเป็นคุณตาคุณยายหรืออากงอาม่าหรือคนที่เขาไม่สามารถที่จะสื่อสารออกมาได้อะค่ะแล้วตันได้รับการติดต่อจากจากสื่อเยอะมากอะแล้วตัวแทนผู้เสียหายทุกคนกลุ่มผู้เสียหายเขาก็จะบอกว่าขอได้ไหมให้ออกมาพูด
อืม อืม อืม
ซึ่งตันเชื่อว่าสิ่งที่ตันพูดไปอะตันไม่ได้พูดอะไรที่มันเกินข้อเท็จจริงนะคะ
อืม
อืม
ตันไม่ได้พูดอะไรที่มันเป็นเรื่องโกหกแล้วก็ อันนี้ตันพูดแค่ในเรื่องสโคปของธุรกิจนะคะ ยังมีในเรื่องของจริยธรรมศีลธรรมอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่าง
อืม
ที่เราพอทราบแล้วเรารู้สึกว่าเราไปต่อไม่ได้
อืม
อืม
ก็เท่านั้นเองค่ะ
พี่ตาลครับน
แล้วเฉพาะของคุณบอยวันนี้ที่คุณบอยมานั่งอยู่ด้วยกัน แล้วก็ชี้แจงมา
ค่ะ
อืม
สำหรับเราถือว่าโอเคไหมครับ?
อืม
ส่วนตัวนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นความเห็นส่วนตัว ถ้าท่านใดไม่เห็นด้วยอย่าโกรธกันนะ ส่วนตัวตันมองว่าพี่บอยแกก็เขาเรียกว่าออกมา
Declare
declare ตัวเองในแบบที่เขาสามารถจะทำได้เต็มที่แล้ว
อืม
แล้วก็เป็นคนแรกด้วยที่กล้าออกมาพูดว่าจะอยู่ฝั่งของประชาชน
อืมอืม
อืม
ตันคิดว่ามันมันเป็นอะไรที่เป็นอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าต้นแบบค่ะ
อืม
คำว่าคนต้นแบบที่หลาย ๆ ท่านที่ดูอยู่เนาะอาจจะเคยได้ยิน <laughs> อย่างเงี้ยตันมองว่าเป็นต้นแบบมากกว่า ซึ่งอย่างที่พี่บอยได้พูดในรายการว่ากระบวนการของกฎหมายอะไรเนี่ยแกก็ยินดี แต่ว่าในส่วนของการรับผิดชอบต่อสังคมในเบื้องต้นเนี่ยตันถือว่าโอเคมากแล้วค่ะ
แล้วคุณมินนะครับที่วันนี้
อืม
ด
แถลง
แถลงข่าวที่ดูพร้อมๆ
น่า
คุณมิน
กัน
จะได้ฟังในรายการ
รู้สึกยังไงบ้าง
ใครอยาก
ดูราย
เอาจริงๆคือตอน
พูดก่อน
ละเอียด
นั้นตันนั่งอยู่ข้างหลังเลยไม่ได้ยิน
อ๋อ
อา
จริงๆ
อืม
คุณซูซี่ได้ยินไหมครับ?
คุณซูซี่ก็ได้ค่ะ
ตันไม่ตันไม่ได้ยินจริง
<chuckles>
ก็ซูซี่ก็เห็นด้วยอย่างที่พี่หนุ่มบอกอะค่ะว่าถ้าถ้าหากไม่ทราบจริงๆหรือว่าแบบเจตนาจริงเอ่อบริสุทธิ์จริงๆอะค่ะเราจะต้องตอบคำถามได้ทุกคำถามแล้ววิดีโอที่มันออกไปทางโซเชียลมีเดียมันออกไปเยอะมากๆซึ่ง
อืม อืม
หลักฐานมันก็มีการเก็บไว้แล้วอะค่ะ
อืม
อืม
ใช่แล้วก็คำพูดที่ว่ารับเงินเดือนอย่างเงี้ยมันก็มีความทะแม่งๆอยู่ก็อยากให้ตามเรื่องนี้ต่อไปค่ะอย่างเช่นอ่า อ่าบอสพอลบอสกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่บอกว่าผู้เสียหายทุกคนน่ะเหมือนเหมือนที่เข้ามาเพราะโลภเพราะโง่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือเขาไม่ได้เขาไม่ได้โลภนะคะเขาไม่ได้โง่นะคะคือมันเข้ามาในช่วงที่ยุคโควิดพอดีค่ะแล้วคุณใช้โอกาสเนี้ยในการช่อในการในการชักชวนเขามาค่ะเพื่อที่จะว่าเฮ้ยช่วงนี้มันดิจิทัลออนไลน์มันต้องมันต้องมีนะของมันต้องมีคนต้องรู้นะไม่งั้นเราจะทำธุรกิจไม่ได้แล้วก็ชักชวนคนคนยากคนจนเนี่ยไปลงถามว่าถ้าคุณบอกเขาตั้งแต่แรกอะว่าคุณเอาเงินก้อนสุดท้าย สองแสนห้าหมื่น มาลงแล้วต้องไปหา downline เขาจะมาไหมอะ
อืม
ใช่มันนั่นคือคนที่ออกมาเป็นแสนเป็นล้านคนก็คือเขาเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ามันไม่ได้มีใครบอกค่ะก็คือคุณขายฝันคุณขายฝันมันไม่ใช่ความจริงเลยค่ะเขาไม่ได้โง่แล้ววันนี้คือเราอยากจะอยากจะขอให้พี่น้องนะคะคนไทยที่ที่ได้รับความเสียหายค่ะออกมากันเยอะๆนะคะ
อืม
อืม
แจ้งถ้าไม่สะดวกมาที่นี่อะค่ะก็แจ้งทางออนไลน์ทางเอ่อ Thai Police ออนไลน์ลงไว้เลยค่ะ
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้นิดนึงฮะเมื่อวานนี้ผู้เสียหายหลายๆคนเนี่ยเขาเขาจะมีคำกล่าวหนึ่งจากบรรดาแม่ข่ายที่ไปปรึกษาว่าเอ้ยเขาขายของไม่ได้เขาหายอดไม่ได้แม่ข่ายหลายๆคนบอกว่าเพราะคุณไม่ขยัน
อยากให้
อืม
ความ
อืม
รู้สึกยังไงกับกับกับคำพูดนี้ เหมือนกับเป็นเป็นคำพูดที่ค่อนข้างที่จะเอ่อกำปั้นทุบดิน
ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยใช่ไหมคะ
อา อันนี้มีอยู่จริงใช่ไหมครั
ก็ <chuckles>
บ? <chuckles>
ก็อย่างที่เขาบอกอะค่ะว่าแบบ เก้าสิบแปด บาทพลิกชีวิตอะค่ะ
อืม
ก็ที่เท่าที่เห็นก็คือพลิกจริงอะค่ะ
อืม
ก็คือพลิกจากที่แย่อยู่แล้วก็คือแย่กว่าเดิม
แต่
อืม
จาก
นะคะ
จากหน้ามือเป็นหลังมือ
ไม่หรอก
<chuckles>
คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า ตันก็พยายามพูดให้ให้ความเป็นธรรมกับทุกทุกคนน่ะนะคะว่าสินค้าถามว่ามันขายได้ไหม มันขายได้ แต่มันไม่ได้ขายดีขนาดนั้น พูดตรงๆ ทุกคนต้องยอมรับข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะคะ ยอดขาย หนึ่งล้านชิ้น สิบล้านชิ้น หรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ยอดขาย มันไม่ใช่ยอดที่มีคนใช้สินค้านั้นจริงๆค่ะ
อืม
มันคือยอดของการที่มีคนเอาเงิน สองแสน สองแสน เนี่ยมาลงทุน
อืม
อืม
แต่ว่าคุณเอาไปโฆษณาว่ายอดขายเนี่ย
อืม
หนึ่งล้านขวด หนึ่งล้านชิ้น สิบล้านชิ้น อะไรอย่างเงี้ย มัน มันไม่ถูกต้อง
อืม
อืม
แล้วก็จะมีแม่
คุณตันครับชเออ
จ้ะ
ทีมมา มาโวยด้วยนะว่าแบบมี มีคนไปขายในออนไลน์อะตัดราคาทำให้พวกเขาอะขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คือราคาที่คนที่ต้องมาเปิด
อืม
dealer อะค่ะเขาซื้อไปอะ ตอนแรกเขาแจ้งนะคะว่าเป็นราคา dealer
อืม
อืม
แต่พอเอาไปจริงๆอะคือราคาผู้บริโภคเต็มๆเลยนะคะ
อืม
อืม
ราคาแบบเอ่อกล่องนึงเนี่ยห้าหกร้อยเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไปขายที่ไหนได้อะ
อืม
ใช่ก็ใครใครเขาจะมาซื้อเพราะว่าราคามันก็มันก็แพงกว่าราคาตลาดประมาณ สามสี่ เท่าเลยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่มีเงินใช้จริงๆอะพอเขาหลงเข้าไปแล้วอะค่ะเขาก็ต้องไปขายขายโดยการที่แบบอะอย่างน้อยมันได้อะไรกลับคืนมาบ้างอะ
อืม
อืม
ใช่ไหมแล้วก็มาแล้วก็มาโวยกันมันมันจะมีมันจะมีอยู่ไม่แค่ไม่กี่คนน่ะค่ะที่ที่ที่ยังคือจริงๆอะมีแม่ทีมหลายคนมากนะคะที่เขาอยากออกมาแต่เขาไม่กล้าเพราะว่ามีการขู่ว่าจะ
อา อันนี้เรื่องจริง
อืม
ฟ้อง
อันนี้เรื่องจริง
อืม
เขาก็เลยให้เราเป็นตัวแทนน่ะค่ะในการมาเป็นกระบอกเสียงให้เขาคือเขาไม่กล้าโชว์หน้าค่ะเพราะว่า
เรื่องเนี้ยต้อง ต้อง ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันสะเทือนใจนิดหนึ่งอะค่ะว่า
ใช่
อืม
เราเอาเงินไปลงให้เขาอะตั้งเยอะตั้งแยะอะ
อืม
เราช่วยเขาขายของ เราช่วยเขาโปรโมต เราช่วยเขาหาคนเข้ามาในองค์กรน่ะค่ะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะถามในสิทธิ์ของเราเลยเหรอ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะมีคำถามอะไรที่เราไม่เข้าใจเลยเหรอ อะไรที่เราถามเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราคิดต่าง
อืม
เราเป็นถ่านนอกเตา เราเป็นคนไม่ดีอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
มันน่าเศร้านะคะ เมื่อคืนน่ะ ตันไม่ได้ คือหลังจากจบรายการนะ ตันไม่อยากจะเปิดโซเชียลเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเหนื่อย แต่พอเปิดขึ้นมามีข้อความเข้ามาเป็นพัน
อืม
อ่านนะ ตันจะบอก คือตันไม่ได้แบบเอา เอา เอา เขาเรียกเอาโซเชียลมีเดียของตัวเองไป ไปโพสต์ที่ไหนอยู่แล้ว แต่ว่าตันก็ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนกันเยอะแยะนะคะ ข้อความเยอะมากที่เขาพูดว่าอะไรรู้ไหมคะ
อืม
ขอบคุณมากๆที่กล้าออกมาพูดในสิ่งที่หลายๆคนไม่กล้าพูด
อืม
ตันรู้นะคะว่าการที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์อย่างเงี้ย มันทำให้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเสียผลประโยชน์ แต่ลอง ลองคิดดีๆว่า มันถูกต้องจริงๆหรอ จะโกรธตันก็ได้นะแต่ลองลองคิดดีๆตันเชื่อว่าทุกคนรู้ค่ะว่าอะไรเป็น
อืม
อืม
อะไร
อืม
สำหรับหมายจับที่กำลังจะออกมาเนี่ยตามที่ตำรวจเขาบอกอะนะครับ
อืม
ค่ะ
ถ้ามันออกมาจริง ๆ แล้วเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องที่ทางระดับบอสบอสเนี่ย
ค่ะ
อืม
สมควรแล้วที่จะต้องโดนดำเนินคดีไหมครับ
พูดพูดตรงๆนะตันไม่ได้คิดว่ามันจะจะจะมาเบอร์เนี้ย
อืมอืม
อืม
พูดตรงๆเลยค่ะไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้เราแค่มีคำถามบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันมันแปลกๆอะ
ครับ
อืม
อืม
แต่เราไม่ได้คิดหรอกว่ามันเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมันจะใหญ่โตไปขนาดนี้ยอมรับเลยค่ะว่าค่อนข้างตกใจ
ครับ อืม
อืม
แล้วถ้ามีหมายจับออกมาจริง ๆ เราก็มองมองว่าไงครับมองว่า
เราโอเคไหม
อืม
สมควร
หรือ
เรามองว่ามัน
แล้ว
เหมาะสมแล้ว
สมควรแล้วไหมอืม
หรือยังไงครับ?
ซูซี่ตอบดีกว่า
เหมาะสมและหรือยัง
<laughs> ให้ซูซี่ตอบ
พูดแรงมาเยอะแล้วอะ <chuckles>
เออ อา สองคำสั้น ๆ <chuckles>
กรรมคือการกระทำค่ะ
โอ๊ย
อืม
อันเนี้ยค่ะ
โอเค
อืม
ได้
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวอินเสิร์ตแป๊บ
เลยนะคะ
สุดยอดมากที่ออกมาค่ะพี่
หนึ่งนะครับ อืม
อย่าถ้าทัวร์ลงก็
ได้
save ด้วยนะ
สงสารคนแบบ
ไม่จะบอกว่าถ้าทัวร์ลง